ที่นี่แน่นอนครับมาถึงประเทศจีนแล้ว อาหารที่เด็ดๆนะครับที่ประเทศจีนก็คือเนื้อจามรี นะเขาเลี้ยงจามรีกันเยอะมากนะครับสิ่งนี้คือเนื้อจามรีนะ ภาษาอังกฤษคือ yak beef ลองชิมดูนะ กลิ่นไม่มีครับ แต่ว่ารสชาติมันคล้ายๆกับหมูเหมือนกันนะ แล้วก็เนื้อนุ่มด้วย เฮ้ยอร่อยจริงเนื้อจามรีอร่อยจริง ที่ขาดไม่ได้คือนี้อันนี้คือเบียร์นะครับเบียร์จากประเทศจีนเขาเขียนว่า Highland นะครับ Highland Barley เบียร์นะก็คือเบียร์จากพื้นที่ราบสูงนะครับอันนี้เป็นเบียร์ที่ผลิตมาจากเฉิงตูยี่สิบหยวนนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท มันเป็นเบียร์ที่คุณภาพดีนะครับ ชิมดู เฮ้ยมันมีมันมีกลิ่นหอมไหม เฮ้ยอร่อยครับอันนี้อันนี้ถูกปากนะครับ มันคือเบียร์ลาเกอร์ป่ะ นะ จากข้าวบาเล่นะครับแอลกอฮอล์ก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองน้อยมากแอลกอฮอล์น้อยมากนะครับ แต่จริงๆแต่จริงเรามาที่ประเทศจีนน่ะส่วนใหญ่ก็จะต้องมาดื่มเหล้านะครับเหล้าที่เป็นเหล้าขาวสาโท อันเนี้ยเพราะว่าพื้นที่อากาศที่บ้านเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเพราะฉะนั้นการดื่มเหล้ามันจะทำให้ร่างกายเราร้อนแต่เบียร์เนี่ย ไม่มีผลอะไรกับร่างกายนะครับ